สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็มายืนอยู่บริเวณแถวชายหาดบางแสนนะครับด้านขวา ก็จะไปแหลมแท่นได้ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นด้านท้ายเลย ของหาดบางแสน คลิปนี้ผมจะพารีวิวนะครับดูบรรยากาศของชายหาดบางแสน ก็ดูหลายๆมุมนะ หลายๆตำแหน่งนะครับตั้งแต่ช่วงท้ายหาดกลางหาดแล้วก็ต้นหาดดูว่ามุมไหนนะครับจุดไหน ที่ท่านผู้ชมนะครับ อาจจะชอบนะหรือว่ามีโอกาสมาบางแสนนะครับจะได้มานั่งพักผ่อนในจุดที่เราต้องการหรือเราชอบ บางจุดก็อาจจะมีผู้คนมากมายบางจุดก็อาจจะมีผู้คนไม่มากนะครับแบบเงียบสงบอย่างเช่นตรงท้ายหาดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดที่ไม่มีเตียงผ้าใบ ร้านค้าไม่มาก แต่ก็พอมีนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่จะมานั่งเล่นเดินเล่นหรือว่ามานั่งปิกนิกพักผ่อน บรรยากาศก็จะดูค่อนข้างเงียบสงบ หาดบางแสนก็ถือเป็นจุดท่องเที่ยวของคนทุกวัยในจังหวัดชลบุรีตั้งอยู่พื้นที่ตำบลแสนสุขอำเภอเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรีก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของชาวไทยมาอย่างยาวนาน หาดบางแสน ในปี 2567 ขณะที่ผมเดินมาตอนนี้นะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นเตียงผ้าใบร้านค้า ดูแล้วจัดเป็นระเบียบมากขึ้น ไม่ตั้งกันจนเต็มพื้นที่ชายหาดนะครับมีพื้นที่โล่งให้นักท่องเที่ยวเดินเล่นหรือนั่งชมวิว และบริเวณหาดบางแสนก็ยังมีที่พักค้างคืนสำหรับนักท่องเที่ยวที่มีอยู่มากมาย การเดินทางมาหาดบางแสนก็สะดวกใช้เวลาเพียงชั่วโมงกว่าเท่านั้น ก็เดินทางแบบไปเช้า-เย็นกลับได้ มีกิจกรรมให้เลือกมากมายเช่นบานาน่าโบ๊ทจักรยานและก็เรือเจ็ตสกี สำหรับการเดินทางนะครับจากถนนสุขุมวิท บริเวณหลักกิโลเมตรที่104ก็จะมีทางแยกขวานะครับเข้าไปชายหาดประมาณ3กิโลเมตร รถโดยสารประจำทางนะครับรถตู้นะ ไปขึ้นที่สถานีเอกมัยนะครับก็จะสะดวกนะ จากเอกมัยก็จะมีรถนะครับมาที่หาดบางแสนได้เลยนะตรงวงเวียนเลยนะครับเราก็ลงแล้วก็มาที่หาดบางแสนได้เลย แล้วเวลาเดินทางกลับนะครับ ก็มาที่จุดเดิมนะ จะมี2แถวนะครับ มารอรับอยู่เราก็ขึ้นไปนะครับ ลงแถวมหาวิทยาลัยบูรพานะครับ ตรงข้ามจะเป็นคิวรถตู้ก็กลับกรุงเทพได้ จากช่วงท้ายหาดบางแสนตอนนี้ผมก็ขยับมาอยู่บริเวณกลางๆของชายหาดบางแสน ก็เริ่มจะมี บรรยากาศที่ดูคึกคักแล้ว นะครับ วันนี้มีนักเรียนนะ มาท่องเที่ยวกัน ผมเดินทางมานะครับเป็นช่วงวันพฤหัสบรรยากาศก็จะเงียบๆหน่อยนะถ้าเกิดเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับการถ่ายคลิปจะค่อนข้างลำบาก เพราะว่ามีรถจอดเยอะมากเลยไม่สามารถจะขยับไปจอด เรื่อยๆได้นะครับมันจะมีรถเต็มไปหมดนะ ถ้าเป็นวันธรรมดาแบบนี้ผมก็ขยับได้นะครับย้ายจากท้ายหาดกลางหาดไปต้นหาดได้ แต่วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยค่อนข้างหนาแน่นนะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับผมมาก็มาเจอกับนักเรียนนะเขาเป็นนักเรียนประถมนะครับมาทัศนศึกษากัน ตรงนี้จะอยู่บริเวณแถวป้ายที่เขียนว่า เบอร์57นะครับตามต้นไม้นะเขาจะมีป้ายบอกนะบอกตำแหน่งให้เราแบบไม่หลง เวลานัดเจอกันนะครับจะเป็นการสะดวกนะง่ายต่อการจดจำนะครับ ก็มานัดเจออย่างมาเจอตรงจุดที่มีป้ายบอกเบอร์57นะครับก็มายืนรอกัน แบบนี้ก็เจอกันง่าย วันนี้ก็มีเด็กนักเรียน อยู่เยอะเลยนะครับเต็มชายหาดเลย ก็น่าจะมีหลายห้องนะครับมากันเป็นจำนวนมากเลยนะ ด้วยรถ ทัวร์นะครับประมาณ 2-3 คันเลยนะครับ อยู่กันเต็มไปหมดเลยนะ เตียงผ้าใบบ้างเดินเล่นบ้างแล้วก็อยู่ริมชายหาดบ้าง แบบนี้แหละครับสนุกสนานนะเด็กๆเนี่ยจะชอบทะเล ชอบภูเขา ชอบอะไรที่อยู่ภายนอกนะครับ เป็นสิ่งที่เขาต้องการศึกษาเรียนรู้ ตอนที่ผมเดินมานะครับตอนนี้ก็น้ำแห้งนะช่วงประมาณ เกือบจะเที่ยงนะครับเกือบจะ 12 นาฬิกาฟ้าก็จะดูครึ้มๆหน่อยช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝน ต้นมะพร้าวที่เห็นนะครับก็มีการปลูกเพิ่มนะครับต้องมีการปลูกเพิ่มตลอดเวลาเลยต้นไหนตายไปก็ปลูกเพิ่มนะครับ ให้เป็นร่มเงานะครับสำหรับผู้ที่อยู่ริมชายหาด ลูกมะพร้าวนี่ก็ต้องเก็บกันตลอดเวลา บริเวณชายหาดเนี่ยผมก็เห็นว่าเขาจะมีรถนะเข้ามาเคลียร์พื้นที่นะครับดูแลเกี่ยวกับชายหาด มีรอยรถอยู่นะเป็นรถพวกคล้ายๆรถตักรถยกอะไรพวกเนี้ย ในช่วงกลางหาดบางแสนผมก็สังเกตดูก็จะมีคน มาเที่ยวกันเยอะพอสมควรนะครับเพราะเป็นบรรยากาศแบบ ดูคนไม่เยอะเกินไป แล้วก็ร้านอาหารไม่มากเกินไปเตียงผ้าใบไม่เยอะเกินไปอยู่กลางๆนะครับ มีร้านอาหารพอสมควรแล้วก็มีเตียงผ้าใบให้นั่ง จุดตรงนี้ก็ ถือว่าเป็นจุดที่ เหมาะสมทั้งสองอย่างเลยนะครับได้ทั้งความ เรียกว่าสงบด้วย แล้วก็มีร้านอาหารมีเตียงผ้าใบด้วย ตรงนี้ก็เป็นร้านค้าที่เขาตั้งอยู่ด้านข้างนะก็เป็นร้านค้าส่วนมากจะเป็นของสำหรับเด็กๆนะอย่างเช่น อุปกรณ์สำหรับตักทรายที่เป็นทำด้วยพลาสติก ที่จอดรถนะครับก็เรียกว่าว่างนะสบายเลยนะครับ จอดกันแบบสบายเลย ต้นหาดกลางหาดท้ายหาดนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศวันธรรมดาของหาดบางแสนนะครับ วันจันทร์ก็จะถึงวันพฤหัสประมาณนี้นะครับวันศุกร์ก็เริ่ม มีคนเข้ามาบ้างแล้ว ตอนนี้ผมขยับมานะครับบริเวณแถวต้นหาดบางแสนเลยใกล้ๆกับวงเวียนด้านขวาก็จะเป็นวงเวียนนะครับ ก็จะมีร้านค้าอยู่กันค่อนข้างหนาแน่นนะครับ ตรงนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่า ท่านที่ขับรถมาเนี่ยก็มักจะ มาเลี้ยววงเวียนนะครับ แล้วก็ มองหาจุดแรกก็คือต้นหาดเลย เริ่มไล่ไปเลยนะครับ ตรงไหนว่าง ถ้าเกิดต้นหาดไม่ว่างเขาก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ ฉะนั้นจุดที่มีร้านค้าเยอะที่สุดก็คือช่วงบริเวณต้นหาดบางแสน รวมถึง อุปกรณ์ต่างๆ กิจกรรมทางน้ำนะครับ พวกบานาน่าโบ๊ท พวกเจ็ตสกีเนี่ย ร้านอาหารเตียงผ้าใบเนี่ย ต้นหาดเนี่ยจะเยอะที่สุด ระหว่างเตียงผ้าใบนะครับ ของแต่ละเจ้านะ ก็จะเว้นที่ว่างนะครับ ห่างจากกันนะ เพื่อให้มีพื้นที่สำหรับผู้ที่จะลงเล่นน้ำนะครับ แล้วก็เดินเล่น หรือว่าเดินชมวิวพักผ่อน ไม่ให้เตียงผ้าใบเนี่ยเรียกว่าบังสายตานะครับ ตั้งกันแบบเต็มพื้นที่ไปหมด ก็มีจุดมีตำแหน่งให้นะครับ บางส่วนก็ต้องเว้นให้สำหรับนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นต้นหาดกลางหาดหรือท้ายหาดนะครับ อย่างช่วงนี้ต้นหาดนะ ถึงจะมีเตียงผ้าใบเยอะนะครับ แต่ก็ยังมีพื้นที่ว่าง สำหรับให้เราเนี่ยเดินเล่นแล้วก็ชมวิวโดยที่ไม่มีเตียงผ้าใบมาบัง วันที่ผมไป นะครับ ก็จะเป็นช่วงที่น้ำขึ้นในช่วง ประมาณ 7 นาฬิกานะ แล้วก็จะลงประมาณเที่ยงนะครับ แล้วก็จะเริ่มขึ้นอีกทีก็ประมาณบ่าย 2นะครับ ก็จะเริ่มขึ้นมาช่วงประมาณสัก 5-6 โมงเย็นเนี่ยวันเนี้ยน้ำขึ้นเยอะนะครับ 4-5 โมงเย็น ก็เหมาะสำหรับเล่นน้ำสำหรับวันนี้นะ ก็เป็นเย็นพอดีเลย แต่ว่าผมมาถ่ายคลิปนะครับ เป็นช่วงน้ำลงอย่างมากเลย ช่วงประมาณเที่ยง ก็มาเจอนะครับห่วงยางแล้วนะครับมีห่วงยางสำหรับเล่นน้ำ ส่วนมากก็อยู่ประมาณ40 บาท50 บาทแล้วแต่ขนาดนะครับเล่นกันได้ทั้งวันนะ ไม่ได้เป็นชั่วโมงนะครับคือเล่นจนเราเลิกแหละ แล้วก็เอามาคืน ร้านค้าร้านอาหารนะครับก็ค่อนข้างเยอะหน่อยนะ มีตั้งแต่ริมถนนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดทางเดินแล้วก็ปั่นจักรยานได้ก็มีตลอดนะครับส่วนริมหาดก็มีเตียงผ้าใบ ก็เป็นบรรยากาศที่พามาชมนะครับ มาแนะนำกันนะครับสำหรับท่านที่ชอบ บรรยากาศแบบมีเรือบานาน่านะครับมีของกินเยอะๆมีเตียงผ้าใบ มี ของเล่นกิจกรรมทางน้ำ ก็แนะนำให้มาช่วงต้นหาด สำหรับท่านที่ชอบเล่นน้ำนะพาเด็กๆมาว่ายน้ำเล่นน้ำนะผมแนะนำช่วงกลางหาดดีกว่านะครับเพราะว่ามีเรือวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมาเล่นกันอยู่กลางหาด มาเล่นน้ำมากลางหาดจะดีกว่าและสำหรับท่านที่ชอบความเงียบสงบ บรรยากาศแบบชิลๆมานั่งปิกนิก กับเพื่อนฝูงนะครับหรือว่าทานอาหาร มีเสื่อนั่งปู ก็แนะนำที่ท้ายหาดเลยใกล้ๆกับแหลมแท่น ก็เป็นบรรยากาศที่ ร่มรื่นเป็นส่วนตัว ช่วงต้นหาดนะครับ ผมก็เห็นมี การไฟฟ้านะเขามีโครงการระบบจัดสายไฟฟ้าลงใต้ดินนะ ก็เริ่มทำตั้งแต่ช่วงวงเวียนมาจนถึงโรงแรม S2 ตอนนี้ก็ยังมีสายสื่อสารนะครับเสาไฟอยู่นะแต่ว่าในอนาคตนะครับริมหาดบางแสนเนี่ยก็ไม่มีเลย จะรื้อออกไปหมดแล้วนะครับนำสายสื่อสารสายไฟลงใต้ดิน แต่ปัจจุบันก็เห็นน้อยแล้วนะครับมีสายสื่อสารไม่มากหรอก ก็เป็นบรรยากาศนะครับหาดบางแสนนำมาฝากกัน ในเดือนสิงหาคม 2567 ชอบมุมไหนจุดไหนนะครับก็เลือกกันตามสะดวกสบาย ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณสำหรับท่านที่สนับสนุนช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่าไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ